คือเส้นประสาทที่อยู่ด้าน เขาเรียกว่าตรงหัวเหน่าอ่ะหัวเหน่านะครับนะ ให้นอนขยับอย่างนี้ครับขยับขึ้นลง นะมันจะคลายสลักเพชรกับเส้นหัวเหน่านะอันนี้คือขาข้างซ้ายนะ แล้วก็ข้างขวาเราทำข้างเดียวนะอีกข้างนึงเนี่ยก็กลับไปทำที่บ้านบางคนเนี่ยโทรถามหลวงพ่อแล้วอีกข้างทำไมอ่ะเออมีขาสองข้างก็ทำสองข้างมีขาข้างเดียวก็ทำข้างเดียวดิ ท่าที่สองดูนะถ้าพลิกมานิดเดียวนะต่อเลยนะ อันนี้มันจะดึงไปถึงบั้นเอวแล้วลงมาถึงบั้นเอวเลยนะฮะเนี่ยโยกกลับมานะ เนี่ยค่อยๆโยกมานุ่มๆท่าที่สามครับเราตั้งเข่าขึ้นเลยนะ อันนี้คือไฟอีเกะนะมันก็จะไปคลายตรงสลักเพชรเช่นเดียวกันแต่เราจะเบาขึ้น อันที่สามนะฮะ พอท่าที่สี่ปุ๊บเนี่ยเรามือไปจับข้อเท้าดึงเข้าหาตัว อันนี้เป็นท่ารักษากระดูกทับเส้นโดยตรงครับ มันจะลั่นปึ๊บปึ๊บนะแต่ห้ามคนอื่นมากดนะครับ นะห้ามคนอื่นมากดเพราะกดเนี่ยมันแรงแรงเกินไปน้ำหนักมันไม่ได้สมดุล นะมีหลายคนที่ให้ลูกหลานช่วยกันกดช่วยกันโยมเนี่ยเลยฮะกลับมาเยี่ยมเลยนะ อันนี้ก็ต้องขยับตัวเองท่าที่ห้าคือเหยียดเท้าไปนะฮะนี่ผ่อนละผ่อนคลาย นะฮะท่านะนี่คือท่ากระดูกทับเส้นชุดหนึ่งนะฮะชุดที่สองนะคือปวดหลังนะตั้งเข่าขึ้นสองข้าง นะตั้งวางฝ่าเท้าลงนะฝ่าเท้าชิดแล้วก็โยกกลับไปกลับมา อันนี้คือปวดหลังนะ แค่นี้ก็หายอาการปวดหลังเหมือนไม้ฝาดที่มันแน่นๆนะพอเรากลับไปกลับมามันจะหลวมนะกล้ามเนื้อที่ล็อกบั้นเอวแข็งเนี่ยมันก็จะคลายตัวนะ ท่าที่เจ็ดนะท่าที่เจ็ดนี่คือเราปวดก้นแล้วนั่งนานฮะใช้หลังมือสอดเข้าไป บนนะฮะแล้วก็ยกก้นขึ้นมาแล้วก็หมุนบนหลังมือ อันนี้จะไปรักษาพวกระบบประจำเดือนอะไรทั้งหมดเลยนะ ที่อยู่ใต้นี้นะครับเพราะว่าไอ้เส้นตรงไอ้ก้นกบเนี่ยมันจะแข็งติดเป็นแผงเลยนะ มดลูกไม่เอานี่เราไม่มีมดลูก ท่าที่แปดครับท่าที่แปดนี่คือฉี่กระปิดกระปอยฉี่เรี่ยราดระบบประจำเดือนมีปัญหานอนตะแคง นะฮะท่าที่แปดดูนะฮะ เนี่ย ว่าเท้ากลับไปกลับมาให้สุดนอนอย่างนี้เลยนะเอาเท้าลงไปอย่างเงี้ยแล้วกลับไปกลับมาอันนี้ สำหรับผู้หญิงเนี่ยช่องคลอดจะกระชับแน่น นะฝึกนั้นแล้วฉี่เนี่ยจะสุดเลยฮะ เรื่อง ระบบประจำเดือนเนี่ยจะมาหมดเลยฮะบางคนทำแล้วเนี่ยออกมากผิดปกติแล้วก็บอกเกิดอะไรขึ้น นะแปดแล้วนะฮะท่าที่เก้านะฮะท่าที่เก้านี้คือท่านอนดึกซึ่งเราเป็นกันเยอะมากเลยนะฮะก็คือโยกเข่ากับแขนสลับข้างกันดูนะให้ขาให้ตั้งฉากยังไม่ได้สัดส่วนตั้งฉากอย่างนี้นะฮะลงอย่างนี้พอดีนะฮะตับอยู่ข้างขวาม้ามอยู่ข้างซ้ายโยกกลับไปกลับมานะฮะแน่นอนอย่างนี้เนี่ยนี่ท่าที่เก้านะ แล้วก็ท่าที่10ก็คือท่าที่ปรับสมดุลทั้งร่างกายเลยท่านี้ถ้าเผยแพร่ไปงานนี้ชิบหายแน่เมืองไทย หมอตกงานชิบหายหมดเลย นะแต่ยังไม่เปิดเผยแต่ยังอยู่วงในอยู่นะดูนะ ดูนะท่าเกียรติทรมาน ท่านี้อยู่ในตำราแพทย์แผนไทยนี่อย่างเงี้ยถ้ามันได้ท่านี้ ใช่ฮะ ถูกต้องฮะแต่เรามาเฉลยแล้ว ตอนนี้เรามองออกแล้วว่าสาเหตุของคนที่ป่วยทั้งหมดเนี่ยคือเราต่อรักษาหมดแล้วเนี่ยมันยังเป็นเล็กๆน้อยๆนะมือก้มหลังก็ถึงพื้นแล้วคุกเข่าก็ได้แล้วนั่งยองแล้วทั้งอึดได้หมดแล้วมันยังไม่หายมันยังเป็นเหนื่อยๆอยู่ พอเราให้นอนท่านี้ปุ๊บหายเลยเพราะอะไรเพราะเส้นประสาทเราเนี่ย ออกมานี่กระดูกมี12นะกระดูกหลังใน12เส้นนะฮะก็เป็น24สองฝั่งนะฮะอันนี้กระดูกคอมี7นะมันก็แยกไปนู้นนะกระดูกนี้เอวมี5เนี่ยเส้นประสาทที่วิ่งมาสองฝั่งเนี่ยพอนอนท่านี้ปุ๊บเนี่ยมันจะดึงกลับเข้าที่หมดเลย มันจะได้สัดส่วนตรงหมดเลยนะฮะถ้านอนท่านี้แล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยนะเราก็ลิงกระเด้าลมฮะ ลิงกระเด้าลมฮะนะมันจะก็คลายเส้นมานะเนี่ย นะพอคลายมันขยับปุ๊บเนี่ยเส้นประสาทที่มันตึงมันติดกันเนี่ยมันขยับไปขยับมามันจะกัดหลุดหมดเลย โดยอัตโนมัตินะ โดยสมบูรณ์แล้วเนี่ยคือ10ท่าเนี่ยนะฮะถ้าใครรู้จักแล้วมีไว้ประจำบ้านไว้ดำเนินวิถีชีวิตของท่านนะท่านเอาบัตรโรงพยาบาลโยนทิ้งไปได้เลย นะพาราเซตามอลโยนทิ้งไปได้เลยครับ นะแล้วเจอหน้าหมอบอกกูเบื่อหมอ ไม่ต้องไปขอร้องอ้อนวอนกับมันเพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องไปนั่งรอมันตั้งแต่เช้าตั้งแต่6 โมง